ตอนนี้เรากำลังออกมาตามหาน้องวีวี่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ บ้านเราออก มาด้านหลังหมู่บ้านพาซันจิ แล้วก็วีวี่ชอปเปอร์ออกมาวิ่งเล่นออกกำลังกายช่วงเย็นนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ วีวี่อ่ะอยู่ดีๆก็ตกใจ แล้วก็เจอมอไซค์แล้วก็วิ่งตามไปเลย หายค่ะ กำลังจะ ตามหาน้องนะคะ คือน้องวิ่งไปไกลจนไม่เห็นแล้วอ่ะ ก็เลยกลับมาเอามอเตอร์ไซค์แล้วก็ออกมาตามหานะคะ นี่นะคะ ท้องนา หลังหมู่บ้าน เนี่ย เรามาวิ่งเล่นกันตรงเนี้ย แล้วน้องเจอรถมอไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมา แล้วคือพลาดเองที่ว่าไม่ได้เอาสายของจูงจูงวีวี่มาเพราะปกติวีวี่จะฟังนะ แต่วันนี้ดิแต่วีวี่วันนี้ดื้อมากเลยไม่ฟังจะวิ่งลงแต่นางเดียว แล้วพอคลาดสายตาปุ๊บเจอมอไซค์วิ่งไปเลย เดี๋ยวเรา มาช่วยกันหาวีวี่กันนะคะ ว่าจะเจอน้องไหม อยู่ไหนอะวีวี่ ลงเล่นน้ำหรือเล่นนา ไม่มีเลย จะหายจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ขอให้เจอน้อง ตอนนี้หามาเกือบจะสุดทางทางลูกรังหลังบ้านแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้ใกล้จะออกถนนใหญ่แล้ว ยังไม่เจอวีวี่เลย คือมันไกลมากแล้ว พามาวิ่งก็ไม่ได้พามาไกลขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองถามพี่คนที่เขาอยู่ ตกปลาแถวนี้ดูว่าจะเห็นน้องหรือเปล่า ถามลองถามน้องดู น้องคะ เห็นหมาตัวสีขาวๆขนยาวๆบ้างไหม ไม่เห็นเลย เห็นหมาไหมคะ ไม่เห็น ไม่มีใครเจอน้องเลย แย่แล้วอ่ะ แย่แล้ววีวี่ ทะลุออกมาถนนใหญ่นะคะ แต่ว่าไร้วี่แววเลย หายแน่ๆเลยอ่ะ ไม่มีรถก็เยอะด้วย เดี๋ยวกลับไปดูทางเดิม ตรงนี้เป็นที่วิปัสสนาแล้ว หายวีวี่หาย วนกลับมาดูอีกรอบนะคะ ยังไม่เจอน้องเลย วีวี่อยู่ไหน โอ้ย ในกล้องอาจจะยังดูไม่มืดนะคะแต่ตอนนี้อ่ะหกโมงกว่าใกล้จะทุ่มแล้วอ่ะ คือมันเริ่มโพเพแล้ว ยังไม่เจอวีวี่เลยนะคะเริ่มหมดหวังแล้วทุกคนจนจะกลับจนจะถึงหมู่บ้านแล้วเนี่ย วีวี่วิ่งไปทางอีกฝั่งด้านขวาของหมู่บ้านหายไปเลย ไปหาวีวี่ตลอดยันหัวค่ำนะคะไม่เจอ เนี่ยกำลังจะออกไปหาอีกรอบนึงเห็นวีวี่ไหมคะทุกคน
อ๋อพี่มึงเห็นได้เหรอ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเพิ่ง สองทุ่มแล้วมั้ง เจอคือแบบเนี่ยกำลังจะไปกับน้องนะคะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปหาวีวี่อีกรอบพอเปิดประตูมาเจอวีวี่นั่งหน้าบ้านนะ <laughs> ฝน ฝนวีวี่กลับมาแล้วฝน เออนั่งหน้าบ้านเนี่ยที่เราไปหากันมาดูดิ วี ไปไหนมา แล้วดูเพิ่งอาบน้ำให้แม่วานแล้วหมดแล้วดู ไปอยู่ไหนมา แม่หาหนูไม่เจอนึกว่าหนูจะหายอีกตัวเหมือนซันจิที่เคยหายแล้วโอ้ย โอ้โหสภาพหมดเลย ดูเจอวีวี่แล้วอะไปหาหนูตั้งกี่รอบอะวีวี่วนสองสามรอบแน่ ถามใครเขาก็ไม่เจอหนู ฝน น้องฝน บนนี่เจอวีวี่แล้วลูก แต่เลอะอะ
นี่ยืนตัวเปียกอยู่ตรงนี้เก็บผ้าหมอเลยตัวเปียกอ่ะ
เจอแล้วเว้ยกลับมาบ้านแล้ววีวี่
ไม่ยัดตัวเปียก
เลอะเลอะเดี๋ยวอาบน้ำก่อน
ไปทุ่งนามาเหรอ แม่ไปเล่นน้ำด้วยใช่ไหมวันนี้
นึกว่าจะไม่ได้เลี้ยงซะแล้ว
อ๋อวิ่ง วิ่งไม่ วิ่งไม่ได้ไปทะเล
วิ เหม็นขี้โคลนมากเลย